เราเตรียมพร้อมมีกล้องวงจรปิดให้กับลูกค้าด้วย เข้ามา บ้านก็คือห้องโถง ใช้เฟอร์นิเจอร์ที่อย่างดีคุณภาพสูง ใช้พื้น ไวนิลของเกาหลีด้วย ทั้งหมดเราใช้ของดีไม้จริง ไม้ตู้ทีวีที่จริง มีอุปกรณ์การขโมยกล้องวงจรปิด เข้าไป เป็นห้องโถงก่อน หลังจากนั้นเป็นห้องครัว มีพัดลมเรียบร้อย ใส่เพื่อ อากาศดีๆก็ไม่ต้องใช้ แอร์ติดตั้งให้เรียบร้อย ลูกค้าไม่ต้องไปกังวลเรื่องติดตั้งอุปกรณ์ อีก แอร์อีก สายไฟเราดึงซ่อนเรียบร้อย ปลั๊กไฟทำได้อย่างดีทุกจุดของบ้านเพื่อลูกค้าสะดวก มีปลั๊กไฟข้างโซฟาทั้งสองฝั่ง แล้วก็ปลั๊กไฟทีวี ที่มีเรียบร้อย บางโครงการสมมติว่าจะทำ2อันเดี๋ยวทำให้4จุดเลย4อันเลย2จุด4อันเลย สะดวกลูกค้า ปลั๊กไฟของตู้ ครัวก็ทำเรียบร้อย มีปลั๊กไฟทุกจุด จุดที่ไมโครเวฟก็มี ฝั่งนู้นก็มี ที่เตาก็ทำเรียบร้อยให้แล้ว ส่วนเตาเดี๋ยวกับท็อปหินลูกช่างยังไม่มาทำเดี๋ยวมาทำทีหลัง จะฝังท็อปหินให้ซิงเกิล2หลุม มีปลั๊กไฟพร้อมทุกๆจุดของบ้านเพื่อลูกสะดวกลูกค้า เดี๋ยวเขาจะมาติดเครื่องดูดฟันจะอยู่นี่ ชุดใหญ่ จะมาติดที่ส่วนนี้ แล้วก็ไมโครเวฟจะแขวนบนข้างบน เข้าไป ห้องบ้านหลังนี้มี2ห้องนอน2ห้องน้ำ ที่นั่งเล่นห้องโถงกับห้องครัว กินข้าวถ้าไม่2คนก็กินจุดนี้ได้ที่จะมี โต๊ะแบบสูงเหมือนกับโต๊ะบาร์แต่ว่าส่วนมากลูกค้าจะเลือกกินข้างนอก เพราะว่าข้างนอกเราก็เปลี่ยนปลั๊กไฟให้แล้ว หรือว่าต่อเติมเพิ่มข้างหลังก็ได้ ถ้าลูกค้าสะดวก เข้ามาเป็นห้องใหญ่ ห้องใหญ่มีที่นอน 5 ฟุต เป็นหนังคุณภาพอย่างดีเฟอร์นิเจอร์ แล้วปลั๊กไฟก็มีเรียบร้อย มีปลั๊ก USB ด้วย ปลั๊กไฟอยู่ที่หัวเทียน2จุด เหมือนกับโรงแรม 5 ดาวเลย ราคานี้ไม่แพง ปกติถ้าไม่มี ของแบบนี้ให้ในโครงการเดี๋ยวเรามีเรียบร้อยให้ลูกค้า ตู้เสื้อผ้าอย่างใหญ่ มี สำหรับผู้ชายผู้หญิงก็ได้ ปลั๊กไฟทีวีก็เรียบร้อย มีให้ครบ ปลั๊กไม้ให้ใช้ ตู้เสื้อผ้าของคุณผู้หญิงก็พอใช้เยอะแยะเพราะว่ามีทั้งสองลูกที่เราเตรียมให้ลูกค้า แล้วมีไฟอัตโนมัติอย่างเกรดดีเลย ความสูง2.60 เมตร ฝ้านี่เป็นฝ้าสูงนะครับ ปกติจากโครงการบ้านจะไม่มีสูงขนาดนี้อันนี้เราทำให้2.80 เมตร อยู่สบายโปร่งมากตู้เสื้อผ้าก็2.60 เมตรซะแล้ว ตู้อย่างดีคุณภาพ ดี ใส่ของเยอะแยะมากมาย หลังจากนั้นไปห้องนอนห้องน้ำติดกับห้องใหญ่เลยครับทุกห้องน้ำของเราจะติดกับห้องนอนเพื่อความสะดวก ของ ลูกค้า มีปลั๊กไฟให้ด้วยในห้องน้ำมี เผื่อลูกค้าจะบอกผมหรือว่าแต่งหน้าในบ้านห้องนี้จะมีห้องมีอ่างน้ำให้เพื่อความสุขสบายของคู่รัก หรือผัวเมีย บางทีเด็กๆก็ชอบมาเล่น เครื่องทำน้ำอุ่นเตรียมให้เรียบร้อยพร้อม ทุกสิ่งใช้คุณภาพของดี ห้องน้ำฝ้าก็2.80 เมตรเหมือนกันกระเบื้องถึงฝ้าเลย บ้านหลังนี้เหมาะกับครอบครัวเล็กๆแล้วก็เพื่อถ้า ไม่พอทำห้องเพิ่มบ้านเล็กๆแยกไปให้พ่อแม่ได้อีกหลังหนึ่งข้างนอก แยกได้อีกหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำฝั่งนี้ไปห้องที่สองห้องใหญ่เท่ากัน ห้องฝ้าก็เหมือนกัน2 เมตร 3 2.80 เมตร ทีนี้มีตู้มีเตียงเรียบร้อยคุณภาพดีให้ครับเรียบร้อย มีปลั๊กทีวีให้เรียบร้อยด้วยลูกค้าทำได้แล้วทำโต๊ะทำเรียนหนังสือโต๊ะแป้งเพิ่มได้อีก มีแอร์ติดตั้งเรียบร้อยพัดลมก็มี อย่างเหมือนเดิมใช้คุณภาพของเกาหลีอย่างไวนิลคุณภาพเกาหลีตู้เสื้อผ้าก็ใหญ่ให้ลูกค้าใช้ได้ เต็มที่2.60 เมตรความสูง สีทุกอย่างที่เราใช้เป็นสีเช็ดล้าง ได้ความสวยงาม ทนทาน เข้ามาห้องน้ำห้องน้ำนี้ไม่มีอ่างนะครับเพื่อเด็กเพื่อลูก ให้เด็กใช้ กว้างมากห้องน้ำกว้างมาก ฝ้า2.50 เมตร ทุกอย่างใช้ ที่แขวนผ้าก็ให้เหมือนกับโรงแรม ทีนี้ก็ทำกระจกกันแยกห้องน้ำได้ก็สวยงามแล้ว บ้านนี้เอามาเช่าปล่อยรายวันก็ได้แค่เตรียมทำสระว่ายน้ำ ทำสระว่ายน้ำลูกก็ได้พูลวิลล่าอย่างดีเลย ทำที่นี่ได้ทำสไลเดอร์อะไรได้เอามาเช่าเป็นรายวัน รายเดือนได้หรือว่าอยู่เองยิ่งดี ลงจอดรถไฟทุกอย่างเปลี่ยนติดตั้งอัตโนมัติได้ทันทีเลยครับ เปลี่ยนเรียบร้อยให้แล้ว ยังไม่ได้ทำปลูกหญ้าอะไรเดี๋ยวคอยลูกค้าตัดสินใจก่อน เผื่อลูกค้าจะทำสระว่ายน้ำจะได้เอาดินที่เหลือไปเติมส่วนที่ขาดทั้งหมด ถ้าลูกค้าไม่เติมสระว่ายน้ำเราก็จะปลูกหญ้าให้ ครับ ที่จอดรถ2คัน ฝั่งนี้ลูกค้าทำเองนะครับ เพื่อลูกค้าจะชอบใจจะทำสแตมป์คอนกรีตหรือว่าปูกระเบื้องปู เหล็กไม้กิ้งเหล็กไม้ก็ได้